ขอซาวมันๆเลยค่ะ ขอเพลงมันๆหน่อยนะคะ อ่า เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ หมายเลขหนึ่งถึงกับอึ้งเลยทีเดียวนะคะ หมายเลขหนึ่งยืนงงเขาทำอะไรกัน
พี่ป้าไม่ต้องกลัวครับวันนี้สิริโรจน์ก็มาโรงพยาบาลกรุงเทพก็มา
ถูกต้องที่โรงพยาบาลมากันเยอะไม่ต้องกลัวนะ
อ่ะพร้อมแล้วคนที่สามไปเลยครับ
ค่ะ โอ้โห โอเคค่ะอ่ะคราวนี้เราขอซาวเสียงหน่อยว่าชอบหมายเลขไหนโดนใจมากที่สุดเลยกรรมการทุกท่านมาก่อนค่ะเชิญเลยค่ะ
วัดจากเสียงปรบมือนะครับ
มาเดินมาด้านนี้เลย
วัดจากเสียงปรบมือนะครับ
ค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ คนที่เต้นคนแรกเลย
ที่อะไรครับ
ที่ชื่ออะไรนะคะ อ๋อ พี่ตูอ่ะอ๋อใครคิดว่าหมายเลขหนึ่งน่าจะเป็นผู้ชนะในคืนนี้คะ ขอเสียงด้วยค่ะ
เครื่องคอมพิวเตอร์เรา
ไม่ อ๋อใช่ ให้ไป ห้า